ผมเปิดให้นะ ที่รักขับรถระวังด้วยนะ
ได้ที่รักรถนิ่มมากเลยอ่ะเดี๋ยวเขาลองไปขับดูก่อนนะ
ได้เลย
ขอบคุณมากนะที่รัก
ฮัลโหล
ได้ครับบริษัทเก็บได้ไงล่ะครับก็รีบกลับมาเลยนะครับ
งั้นเดี๋ยวผมรีบกลับไปเลย
เมื่อไหร่เจ้านายคุณจะมา
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เจ้านายคะบัญชียักยอกเงินในบริษัทไปหมดแล้วค่ะ พวกเขามาทวงหนี้ค่ะเจ้านาย
ทำธุรกิจกับผม สัจจะสำคัญที่สุด
ไม่ออกไปก่อน เฮียโชคครับ ให้เวลาผมอีกหน่อยได้ไหมครับ
สัญญาเขียนไว้ยังไงก็ตามอย่างนั้น ถ้าวันนี้คุณไม่เคลียร์เงินให้ผม รับรองเลยว่าสินค้าไม่ถึงมือลูกค้าแม้แต่ชิ้นเดียวแน่นอน
ได้ครับเฮียโชค เดี๋ยวผมโทรหาเพื่อนผม ให้เพื่อนผมรวบรวมเงินมาให้นะครับ สักครู่นะครับ